ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในสองตั้งค่าดีๆที่ติดหัวแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับคลิปนี้นะครับจะมีการแจกตั้งค่าแน่นอนนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือว่าประมาณห้าร้อยเพชรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนและตั้งค่าตัวนี้นะครับทุกคนก็คือ พี่ได้ไป test มาแล้วนะครับเรียกได้ว่าเข้าหัวนะครับเนาะก็ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเรียกได้ว่าเข้าหัวนะครับเกือบทุกนัดเลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆอยากได้ตั้งค่าเด็ดๆแบบนี้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีหรือว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมใหม่ๆหรือว่าอยากรู้อะไรก็ติดตามไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าพี่จะรีวิวการเคลื่อนไหวนะครับและของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนมาเรามาแจกตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือเราจะเริ่มจากการตอบสนองนะครับเนาะและอันแรกนะครับก็จะเป็นการตอบสนองหรือว่าทั่วไปนะครับทุกคนก็เอาไว้ปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงหรือว่าเอาไว้ดึงหัวนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งเจ็ดสี่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องในสองตั้งค่าดีๆแบบนี้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับสำหรับกล้อง Red Dot นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งหกหนึ่งได้เลยนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกล้อง Red Dot ก็เป็นกล้องที่แบบว่าติดมากับปืนตอนแรกนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็คือเตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าสามารถตั้งค่าจากตั้งค่าของพี่ได้แล้วก็ไปเล่นได้เลยนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับก็เป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับหรือว่าปืนนี้นะครับเนาะก็คือ อาจจะมีแต่ scope คูณสองนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ายกตัวอย่าง เอ็ก เอ็ม แปด อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับเรียกได้ว่าเปลี่ยน scope ไม่ได้นะครับเราจะได้ใช้ scope คูณสองนะครับและ scope คูณสองก็สามารถดึงหัวได้ด้วยนะครับทุกคนก็เมื่อเวลาเราเข้า scope เนี่ยครับก็อย่าดึงแรงละกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องก็คือ scope คูณสองนะครับก็ตั้งไปได้เลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้า นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยตั้งตามพี่นะครับก็ลองตั้งดูได้นะครับเพราะว่าไม่เสียหายอยู่แล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ scope คูณสี่นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งสี่ศูนย์หรือว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าตัวคนเล็กๆนะครับเนาะก็สามารถมองเห็นนะครับเนาะตัวคนแบบว่าเท่ามดก็สามารถมองเห็นนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนยังจะมีอีกนะครับก็คือลำกล้อง sniper นะครับให้ทุกคนตั้งไปได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งสามหนึ่งนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับถ้าคนไหนที่แบบว่ายังไม่เคยตั้งนะครับลองตั้งดูได้เลยนะครับก็อยู่ที่หนึ่งสามหนึ่งนะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าคิดว่า sniper มันดึงหัวไม่ได้นะครับก็เรียกได้ว่าคิดผิดแล้วนะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายอยู่ที่สี่สิบสี่เท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็มีตามนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับก็แนะนำให้ตั้งตามที่ตามกรอบสีแดงนี้นะครับถ้านอกเหนือจากนี้ทุกคนสามารถฟรีสไตล์ได้เลยหรือว่าตั้งได้ตามใจเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าตั้งตามพี่นะครับอันแรกก็ให้เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่สองก็แสดงเมื่อ scope อันที่สามอันที่สี่อันที่ห้าอันที่หกเจ็ดที่แปดนะครับก็เรียกได้ว่าเปิดทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยตั้งนะครับก็ลองตั้งดูได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยหรือว่าตั้งค่าตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็ต่อมาจุดนี้สำคัญมากๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นจุดที่หลายคนห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยนะครับเนาะก็คือเป็นการตั้งค่าปุ่มนะครับเนาะอันแรกนะครับก็ให้เราใส่อยู่ที่สี่สิบหกนะครับเนาะสำหรับมือถือที่มีขนาดหน้าจอไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นรุ่นเก่ามือถือหน้าจอเล็กๆอะไรประมาณนี้นะครับก็แนะนำเลยนะครับอยู่ที่สี่สิบหกนะครับแล้วก็ห้าสิบหกผลิตออกมารุ่นปัจจุบันนะครับเนาะก็เรียกว่าถ้าคนไหนใช้รุ่นปัจจุบันนะครับก็ตั้งอยู่ที่ห้าสิบหกได้เลยนะครับเนาะส่วนหกสิบหกสำหรับ iPad และในคอมแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของนะครับเนาะตั้งค่าปุ่มนะครับวันนี้มาแจกให้แล้วนะครับเนาะและตั้งค่า iPad iPhone นะครับทุกคนพี่บอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเข้าหัวโคตรดีเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนและ ไม่หมดเท่านี้นะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามาพูดถึงกราฟิกกันบ้างนะครับสำหรับกราฟิกนะครับเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนก็คือมือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นไปก่อนเลยนะครับ และมือถือแรงๆนะครับ ก็ตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะมือถือกลางก็ตั้งเป็นมาตรฐานหรือว่าราบลื่นนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ลองตั้งดูได้นะครับ ที่แนะนำมาทั้งหมดนี้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าเสียหายนะครับ ก็คือมีผ่านการ test อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนเรื่อง ดี พี ไอ เดี๋ยวพี่แถมให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตั้งค่าของพี่อยากตั้งก็ได้ ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันพี่ก็ไม่ได้ตั้งนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ดี พี ไอ Android ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับเนาะแล้วก็ ดี พี ไอ นะครับเนาะไม่ใช่นะครับก็คือ ดี พี ไอ iOS ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับเนาะแล้วก็ ดี พี ไอ Android ตั้งอยู่ที่ สี่ร้อย หาร เก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับก็ลองตั้งดูได้นะครับทุกคนเพราะว่าไม่เสียหายอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของสถิติการตั้งค่านะครับเนาะถ้าไม่ดีจริงนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าไม่อยู่จนถึงทุกวันนี้แน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ต้องดีจริงแน่นอนนะครับ ใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนและคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ จะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับ ทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับ ทุกคนเพราะว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะในวันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะมารีวิวเพิ่มเติมแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของใหม่ๆหรือว่าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่จะรีบรายงานแล้วกันนะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนบ๊ายบาย